ไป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 
ไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้ว
ไม่อยากวัดว่ะเอาเลย
ไปวิ่งต่อไปวิ่งต่อไปวิ่งต่อไป วิ่งต่อไปสไนโคบให้อยู่วิ่งต่อไป ไม่ต้องกลัววิ่งต่อไป มีสไนยิงเสริมอยู่มีสไนยิงเสริมอยู่
ยิงผีหน่อยเด้
โอ้แหลกมากตายเลย
ใครเข้ามานอนดิใครเข้ามา
มาบังวะนะ
เขตเขตนอน
แป๊บนึงเข็นหน้าจอเข็นยังไม่มาเลย
เฮ้ยเฟกเฟกอย่าไปแลกเลย
อย่าสอนกันนะ
อย่ายิงกันเองนะมึง
โกรธเลยนะฮะ
ยังไม่ได้ยิง
อ่าแป๊บนึงฟังนะฟังนะ ขอตำแหน่งสไนมาหน่อย
พวกเราเอานี้ว่ะ เราต้องบุกเป็นชุดๆว่ะ
เห็นตำแหน่งสไนมันไหมครับ
เฮ้ยพวกเราวิ่งกันไปไปไปซ้าย
ม่วงหนึ่งแตกหนึ่งแตก สไนแตกสไนแตก
เปรมสวยเปรมทุกคน อย่าเพิ่งบุกนะจนกว่าพี่จะบอกนะอย่าเพิ่งบุกนะ
ล็อกล็อกขวาให้ได้ไหมผมจะเหยียบไปด้านหน้ายิงให้ล็อกขวาให้หน่อยนะผมจะ
ขวาแน่นมากอ่ะเพื่อนเราแน่นมากเลยด้านขวา
คนแน่นมากเลย
ฟังด้านด้านขวาฟังนี่นะอ่า มึงฟังนี่ด้านขวามึงเตรียมกันดีๆ ไอ
เฮ้ยฉันตั้งบังเกอร์ครับวะ
ฟังนี่ฟังนี่ฟังนี่ด้านขวาเพื่อนด้านขวาฟัง บุกเข้าไปให้ถึงไอ้บ้านสีขาวนะเอาบังเกอร์ตั้งดันให้เพื่อนพร้อมนะ พร้อมนะไปเลยไปเลย ดันให้ถึงบ้านขวา ด้านซ้ายเตรียมบุกด้านซ้ายเตรียมบุก ด้านซ้ายบุกวงในนะบุกเข้าไปด้านในนะ ด้านซ้าย ด้านซ้ายบุกด้านซ้ายบุก บุกไป
ก่อนบ้านซ้ายก่อนชิวว่า
ซ้ายมาเยอะเลย
ไม่ใช่พี่มันห้ามเก็บสไนยิงไม่ใช่เหรอ
ขอยืมน้องก่อนนะครับ
แตกไหมแตกไหมบ้านซ้าย แตกสไนแตกสไนแตกสไนแตก
ด้านขวาบุกเลยด้านขวาบุกเลยบุกบุกด้านขวาบุกด้านขวาบุกบุกเข้าไปเลย
เก็บมายิง
ด้านขวาบุกด้านขวาบุก ดันเข้าไปถึงรถบุกทุกด้านบุกบุกเลยบุกเลยบุกให้หมด บุกเข้าไปเลยบุกเข้าไปเลยไม่ต้องกลัวถือบังเกอร์วิ่งถือบังเกอร์วิ่ง ไปในบ้านให้ได้เข้าไปในบ้านให้ได้ บุกเข้าไปบุกเข้าไปด้านซ้ายแตกแล้ว บุกบุกต่อบุกต่อ บุก ต่อ บุกต่อให้ด้านซ้ายมาดิ
ไม่ต้องกลัวตายไม่ต้องกลัวตาย
ด้านซ้ายบุกมา
ฉีกฉีกมุมให้เพื่อนไม่ต้องกลัวตาย
บุกเข้าไปบุกเข้าไปยิงด้านซ้าย
ซ้อนกันซ้อนกันซ้อนกัน
ไปบุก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  บุกบุกเอาหลังหลังบ้านหลังบ้านให้แตกหลังบ้านให้แตก
ไอ้กูขอโทษเลยดี
ตายสองตายสองบุกต่อ
ขอโทษ
หมดยัง
หมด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 
หมดเลย